เอาละสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันเกม Dread Flat นั่นเองนะ อันนี้เป็นตัวเกม demo นะครับผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเกมผีนะ แต่ว่าเกมเนี้ยมันดีอยู่ตรงที่ว่ามันมีภาษาไทยนั่นเอง ใครที่สนใจเกมผีนี้ก็สามารถลองไปดูใน สตรีม ได้นะกับเกม Dread Flat นั่นเอง แล้ววันนี้ผมก็จะมาลองเล่นให้ทุกท่านดูไปเรามาดูกัน ปรับให้มองเห็นเบาๆ คืออะไรอ่ะ อ๋อมืดเบาๆ ขอสว่างแล้วกันผมไม่ค่อยชอบมืดมากเท่าไหร่นะ ฉันเป็นบล็อกเกอร์วิดีโอเรื่องลี้ลับ หนึ่งสัปดาห์ก่อนฉันเช่าห้องนี้ในตึก ในตึกผีดัง ฮะ ของที่นี่ เพื่อหวังว่าจะถ่ายภาพที่ไม่ปกติ เอาละ อันยังเรียกอะไร เอส เอฟ Major ขอนำเสนอ มันเริ่มอีกแล้ว คราวนี้ต้องบันทึกไว้ให้ได้ นี่ไง ไม่มีเสียงพากย์ใช่ไหม เดี๋ยวพากย์เองก็ได้ มาเก็บก็ โอ้โห เมาส์ เมาส์มันแรงเกิน ลดระดับเสียง ไม่ต้อง ยืนยัน เรียบร้อย ฟืบ โห มืดจัด เดี๋ยว มืดเวอร์ นี่ขนาดปรับสว่างสุดแล้วนะ ยังมืดขนาดนี้ เออ เฮ้ย แต่ว่า texture เลยทำดีนะเนี่ย ภาพเกมเนี่ย มีขาไหม เอ้า เกมไม่ดีอะ ไม่มีขานะ นี่นะ โธ่ ชิบหายแล้ว ผมมองอะไรไม่เห็นเลย ปฏิสัมพันธ์ <laughs> ปฏิสัมพันธ์ เฮ้ย ทำไมเดี๋ยวภาพภาพมันดูอันนั้นจังอะ คือแบบมันเลน fisheye จังอะ เนี่ยเนี่ยคอยดูนะ เห็นไหมภาพมันแบบโค้งๆอ่ะ โคตร fisheye เลย อ่ะ ผมได้กล้องแล้วนะ เราไม่รู้ว่ากล้อง มันให้เอาไปให้ทำอะไร มันมีอะไรไหมอ่ะ เขาเสียงยังมาจากชั้นบน มันมีเขาเรียกว่าอะไรวะ แบตกล้องบอกวะ เดี๋ยวนะ ขอ test ก่อนนะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ ทุกท่านนะ ขอกดดูนี้หน่อย Shift วิ่ง E Interact อ่ะ มีแค่นี้พอ F อ๋อ ไฟฉาย โอเค ไอเกตสมิดา ไป ถึงเวลาละที่เราจะต้องไป นี่คุณให้ผมมาทำอะไรกันแน่เนี่ย ปฏิสัมพันธ์ อย่างชอบเลยชื่อ โอ้โห เลนแม่งโคตร fisheye เลย คือแบบไม่ชอบอ่ะ fisheye หรือวายนะ วายเนาะ อุ้ย มันแบบ มันเป็นโค้งๆอ่ะ มันแบบ มันทำให้ของที่อยู่ตรงหน้าเราอ่ะ มันดูแบบขยายกว้างมากขึ้นอ่ะ เออ ไอ้เลนเนี่ย ไม่ชอบเลย ดูดิ เห็นนะ แทนที่มันจะเป็นแบบภาพแบบธรรมดา เนี่ย มันต้องเป็นแบบอย่างเงี้ย อันนี้มันก็ยังดูแบบโค้งๆแปลกๆ แต่ช่างมันแล้วกัน ผมว่าคนเล่นอาจจะปวดหัวได้นะ เวลาเจออย่างนี้ผมก็ดูก่อนมีปรับอะไรไหมอะ เพราะว่าถ้าเล่นงี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ไหวมัน โอ้ นี่ไงมุมมอง fisheye จริงด้วย ปิด ปิด มุมมอง fisheye นี่หายจริงแล้วใช่ไหม ยังเป็นอยู่นะ fisheye ผมอาจจะคิดว่าอาจจะต้องปิดเกมเข้าใหม่วะ แต่ช่างมันไม่เป็นไร ลองเล่นแบบนี้ไปแล้วกัน ในเมื่อเขามีมุมมอง fisheye แปลว่ามันต้องมีแบบว่า อ่า เหตุผลอะไรสักอย่างที่เขาทำมานะ ตรงนี้นะ ไปครับ เราไม่รู้ว่าเขาให้เราทำอะไรบ้าง ดูเหมือนว่าเป้าหมายเราน่าจะต้องไปด้านบนปะ ตอนดึกๆแบบเนี้ยเสียงลูกแก้วจะดังขึ้น โอ้ยเสียงไม่ชอบเลยเลน fisheye อย่างงี้ น่ากลัวว่ะ อาตาเอ๋มาตึกไหนตึกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหมันโคตรเก่าเลย มีไหม มีไหมอาตาเอ๋ตัวเอง โอเคไม่มีชั้นสาม เดี๋ยวห้องอะไรเนี่ยมี การโบกปูนโบกปืนไปโบกตึกด้วย มันบอกว่าชั้นสาม เดี๋ยวเราต้องไปตรงไหนอะ อ่า ไหนนี้ อ่าไม่รู้ว่าผมเดินเอ้ยเชียอะไร นี่เหรอ ห้องน้ำโอ้โหตึกเชียอะไรเนี่ยแล้วมึงมาอยู่ที่นี่ได้ไง สมกับ นี่เป็นห้องน้ำจีนเหรอ สมกับเป็นห้องน้ำจีนจริงๆ เอ๊ะห้องนี้ เดดแฟตน่ากลัวว่ะเปิดได้ไหมอะแต่เอ๋มีอะไร อืม น่ากลัว โหถ่ายแบบ เอช ดี สิบหกต่อเก้าด้วย ปฏิสัมพันธ์ ไม่ได้ เปิดปิดไฟไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ โอ้ย เป็นเกมที่เล่นกับอันนี้ได้บัดซบมากภาพทำไมแกต้องเอา fisheye มาแม้ว่าจะปิดแล้วมันก็ยัง เนี่ยปิดแล้วมันก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้น ในตอนกลางวันฉันถามไปแล้วว่าชั้นนี้ไม่มีใครอยู่ หันซ้ายหันซ้าย คือมีอะไรไหม ไม่มีใครอยู่จริงเหรอ มันจะมีทูบได้ไงอ่ะเออ คุณหลอกดาวแล้ว มันบอแมนเด้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้แฮะแต่เสียงมาจากห้องนี้ ห้องนี้เหรอ ห้องสี่ศูนย์เจ็ด เอโต เฮ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยตกใจลมอือหือ อืมเสียงดูเหมือนมาจากห้องสี่ศูนย์เจ็ดนะใช่ใช่กูรู้แล้วเนี่ยเนี่ยเสียงเสียงกิ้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 งเนี่ยรู้แล้วรู้แล้ว แต่ว่า หันไปมีอะไรไหมไม่มีอะไร อย่ามาด่ากันนะโว้ย รู้แล้วมาห้องนี้แต่มันเปิดไม่ได้ มันไม่ มันก็ไม่เห็นมีแบบ เขาเรียกว่าที่เสียบกุญแจหรืออะไรนะ โอ้ยเชี่ย ประตูด้านหลังดูเหมือนจะถูกเปิดอ้าวโหแม่งเชื้อเชิญด้วย โอ้ยตายแล้ว เขาบอกว่าชั้นนี้มันไม่มีคนอยู่แล้วทำไมเราต้องสงสัยด้วยปิดปิดปิดหน่อยอ่ะปิดปิดปิด โอ้ยไม่เอาอ่ะ ทำไมกูต้องมาเล่นเกมแบบนี้ด้วย จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ มีใครอยู่บอ อืม ไม่ชอบความมืดคุณลูกแก้วคุณลูกแก้วโอ้ยเชี่ย เสียงมาจากห้องนี้แน่นอนเออใช่ลูกแก้วเต็มพื้นขนาดนี้ใช่แล้วแหละแล้วมึงจะปิดไอ้ ใครน่ะ เดี๋ยวมึงจะปิดไฟฉายทำเพื่อ ปิดทำไม อ้า ไม่มี ไม่มีไม่มีไหน ไหน เฮ้ย อะไรอะลูกแก้ว มึงมาได้ยังไง อาจารย์เอ๋ ดูเหมือนว่า มีอะไรบางอย่างเข้าไปแล้ว นี่เหรอ หลบได้ไหมขอหลบได้ไหมอยู่ในตู้ ไอ้หนู เปิดปิดไฟไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ไอ้นู่นไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ หนูแน่ๆหนูแน่ๆหนูนั่นเสียงอะไรน่ะ ใช่มันคือเสียงหนูไงล่ะเพื่อน นั่นเสียงอะไรน่ะออกได้ไหม ถ่ายเสร็จแล้วค่อยออกไปแล้วกันนะ ถ่ายเหรอกูถ่ายยังไงเนี่ย มึงบอกให้กูถ่ายเนี่ยกูก็ถ่ายอยู่เนี่ย หนูจี๊ดจี๊ด เอ้าก็ถ่ายอยู่อะ ถ่ายไม่ได้ แปะแปะแปะ ไหนไหนไหน สำรวจหน่อยสิ อะไรให้ทำอะไร ฮะด้านล่างเหรอ เอ้ยอะไรอ่ะมีอะไร มึงจะสงสัยอะไร อุ้ยหนู ชิมันก็แค่หนู เป็นหนูหรือเปล่านะ เฮ้ยกระเป๋าลงมาแล้วเราต้องสำรวจกระเป๋าดิวะโอ้ไม่อยากหันไม่อยากหันหน้าไปเลยวะ หนึ่งสอง ไม่มี ไม่มีอะไรนะซ้ายขวา เฮ้ย ไปเฮ้ยประตูเปิดแล้วไปดิ ไปแล้ว อืมดักกูแล้วมึงดักมึงดักมึงดัก ไปก็ได้กูไปแล้วกลับห้องแล้วกูกลับห้องแล้วขอโทษ เอ้ยเหี้ย ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ ฉันก็จะไปให้ มึงมาทำอะไรที่นี่กูอยากรู้กูกลับห้องแล้วกูขอโทษ โอ้ย เกลียดที่แคบกับความมืดจังเลยครับ อันนี้ชั้นที่เราอยู่ใช่ไหม ใช่ดิเราอยู่ชั้นสองแล้วมึงได้ยินถึงชั้นชั้นสี่ได้ยังไงวะ นี่ กลับห้อง นี่ถ่ายเสร็จแล้วสบายใจ ไปนอนโอ้โหห้องมึงนี่คือแบบ วางกล้องเหรอ วางกล้อง ไม่ใช่วางกล้องมันต้องเป็นที่นี่ อ่า โอ้ยจู่ๆก็ปวดปวดท้องว่ะไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า ห้องน้ำ ห้องน้ำมึงอยู่ตรงไหน นี่เหรอ อย่าบอกนะ ที่นี่มันเป็นห้องน้ำรวมงั้นเหรอ ไม่นะ ปฏิสัมพันธ์ไอเนี่ยมันเป็นห้องนอน ชัดเลยอันนี้มันเป็นห้องน้ำรวมไอ้บ้าเอ้ยสมกับเป็นจีนจริงๆไอ้ นี่ห้องน้ำรวมมันคือตรงนี้ ไม่นะ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ดิห้องน้ำรวมมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งดิจริงไหม โอ้ยมันคือตรงนี้เออ นี่ยังมีหินอยู่โอ้โหแล้วคือห้องน้ำแบบ เจ็ดเป็ด ห้องน้ำแม่งสุดจริง ขอขี้หน่อยนะครับ อ้าว ต๋อม ยังไง โอ้ยประตูมันก็ไม่มีปิดคือแบบโอ้เปิดโล่งเลยใครเปิดเข้ามาเห็นเห็นร้อยเปอร์เซ็นต์ มึงจะให้กูดูอะไร ฮะข้างบน ปั๊บปั๊บซ้ายขวาหน้าหลังไม่มี เดี๋ยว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 ประตูมาจากไหนมึงไม่มีประตูในนี้ อือหือเสียง ใครเขียนอะไรแล้วคือไฟมึง สว่างได้เพียงเท่านี้เหรอวะ ไม่ต้องมาขอ โอ้โหเสียงเสียงแบบเออ เออ อ่ะขยับซ้ายขวาก็ได้นะ หนุ่ยแก้วเหรอ โอ้ยดีนะมันไม่ให้เราทำไหมเดี๋ยวนะอะไรอ๋อ ยังไงหนู ห้องนี้ที่นี่หนูมันเยอะเหลือเกินนะ ไปเรากลับก่อนไม่ผมหวังว่าคุณไม่เจอเหี้ยอะไรนะ เปิด เปิดดิเออ ปิดสวย เขียนไดอารี่ ไดอารี่คืออันนี้ เก้ามีนาคมต้นตอของเสียงลูกแก้วนั้นพบในห้อง สี่ศูนย์เจ็ด จริงๆแล้วก็มีลูกแก้วที่นั่นแล้วจู่ๆก็ดูเหมือนว่าจะเห็นร่างมนุษย์อยู่ มีเหรอ แต่เมื่อลองตรวจสอบวิดีโออีกครั้งหนึ่งก็ไม่พบสิ่งใดเลยเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้วเป็นไปได้มากกว่าเสียงดัง เป็นไปได้มากว่าเสียงดังกล่าวนั้นเกิดจากหนูไปสัมผัสอะไรบางอย่าง แปดมีนาเสียงลูกแก้วเริ่มดังอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนมากขึ้นแทบจะแน่นอนว่ามันมาจากชั้นสี่แต่เสียงนั้นก็หายไปทันทีที่ฉันเดินขึ้นไปข้างบนมันแปลกมากเลยแหละ เรามาลองดูพรุ่งนี้กันอีกทีดีกว่าอ๋ออันนี้มันย้อนหลัง อันนี้คือล่าสุดคือวันที่เก้านั่นเองนะทีนี้ผมอ่านไล่ถอยหลังไปนั่นเองอ่าเจ็ดมีนาฉันถ่ายตามปกติในเวลากลางคืนแล้วไฟก็ดับติดต่อกันหลายครั้งทำให้ฉันต้องวิ่งกลับไปยังชั้นหนึ่งเพื่อรีสตาร์ททุกครั้งผมไม่รู้ว่ามันเป็นภาพลวงตาของผมหรือว่าอะไรนะแต่ผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียง เหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าแปลกๆในความมืด แต่เมื่อผมดูวิดีโออีกครั้งและเปิดเสียงให้ดังขึ้นมันก็ เป็นเรื่องปกติคือยังไงวะ มีเสียงฝีเท้าแล้วมันเป็นปกติได้ยังไง ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่ม ฉันได้ยินเสียงลูกแก้วข้างเตียงอย่างชัดเจน ฉันลืมตาขึ้นอย่างมึนงง และมองเห็นคนคนหนึ่งยืนอยู่ที่หัวเตียง จ้องมองฉันในความมืด แต่พอเปิดไฟกลับไม่มีใครอยู่ ฉันคงจะเครียดเกินไปนะสำหรับช่วงนี้ หรือมีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะ ฉันตัดสินใจออกไปถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยเข้านอน ตั้งกล้องแล้วเล็งไปยังจุดที่ฉันนอน คืนนี้ ไม่ได้มีการจับภาพสิ่งแปลกประหลาดแต่อย่างใด วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนับตั้งแต่ฉันมาที่นี่ วงจรในอพาร์ตเมนต์เก่าๆแห่งนี้เกิดสะดุดกระทันหันในขณะที่ฉันกำลังตัดต่อวิดีโอบนคอมพิวเตอร์เมื่อคืนนี้ ส่งผลให้เครื่องชาร์จคอมพิวเตอร์ของฉันนั้นทำงานผิดปกติ ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้สมุดบันทึก บันทึกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เมื่อกลางคืน ฉันได้ยินเสียงลูกแก้วกระทบกันอย่างแว่วๆ ชัดเจนว่าไม่ใช่เสียงที่เกิดขึ้นจากเส้นเหล็ก เส้นเหล็กเก่าๆ มันเหมือนกับว่ามีคนโยนลูกแก้วขึ้นไปบนชั้นมากกว่า เสียงนั้นมันมาจากที่ไกลๆ แล้วก็เข้ามาใกล้ พอผมออกไปเช็คเสียง เสียงมันก็หายไปอีก อาหารที่ฉันสำรองเอาไว้ล่วงหน้ามีเพียงพอแค่ห้าวันเท่านั้น ฉันหวังว่าฉันจะสามารถถ่ายภาพที่น่าตื่นเต้น ได้อีกในไม่กี่วันข้างหน้านี้ นอกจากนี้ฉันยังไม่คุ้นเคยกับการใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์สไตล์เก่าๆแบบนี้ด้วย การเข้าห้องน้ำสาธารณะตอนคืนนั้นรู้สึกไม่สบายอย่างมาก เออ ก็จริงอ่ะ ใครมันจะไปสบายวะ เข้าห้องน้ำแบบนั้น ไปพอ อ่ะ พอแล้ว พักผ่อนดีกว่า เฮ้ยเชี่ย ไอ้ ไอ้เชยตกใจพัดลม ไอ้ อืม อ่ะ นอนดีกว่า คืนแรกผ่านไปอย่างเงียบๆ อือหือ ฝนตก เฮ้ย ฝนตก ขนาดนี้แกต้องหลับแล้วไหมอ่ะ แกต้องหลับฝันดีดิ โอ้โห เย็นสบายขนาดนี้ โอ้ย เสียงอย่างนี้นี่คือฝันหวานเลยนะ อะไรอะ เสียงเปิดประตูเหรอ ใคร หืม นานี้ เอา กล้องล้ม เสียงลูกแก้ว ก็มา เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นกับกล้องเนี่ย ไหน เอามาดูหน่อย อ่า camera cam นะ ของ เอ้ย แต่ว่าลูก ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย นานี้ อะไรอ่ะ โอ้ย แล้วจะเข้าไปใต้เตียงทำไมคุณยาย โอ้โหไปนอนเพลินด้วยใต้เตียง โอ้อย่าบอกนะ ชิบหายแล้วเอ้ย ฉันต้องรีบ ออกไปจากที่ มึงอยากได้อะไร อะไรอะกุญแจกุญแจ เฮ้ยกุญแจ มีกุญแจอยู่ใต้นี้ต้องเก็บ โอ้ย ยังไง เก็บกุญแจเร็ว อ้าว คืออะไรเก็บดิกุญแจเก็บกุญแจ เก็บกุญแจไอ้บ้าเอ้ยเก็บกุญแจสิวะ โอเคอันนี้มันเราก็ยังกดดูได้นะไม่มีอะไรนะฮะ ไม่เก็บของเลยเหรอ เอาไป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 ออกก็ออกวิ่งหนีเลยนะ เดี๋ยวมึงมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์อย่างนี้ได้ยังไงวะไอ้เวร เฮ้ยเชี่ย ใครอยู่ที่นั่นน่ะเอามาดิกูวิ่งกูวิ่งเข้าใส่อะมาดิกูสู้กูสู้ ยายอะไร อ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้กู ผม ผมกูมึงทำ ยังไง นี่ยายเป็นฆาตกรปะเนี่ย อ่าอ่าอ่า โอ้ยฉันละเหนื่อย เฮ้ย ไดรี่หาย เดี๋ยว หายได้ไงไดรี่ อืม ยังไงยังไง ไอ้เชี่ยมาแล้ว อ้าวไอ้เชี่ย เอาเดี๋ยวกูจะไปยังไง นี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมาที่เนี่ย อะไร ฮะ ให้มาหลบนั่งขี้อย่างนี้เหรอคืออะไรอะ เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมเราต้องมานั่งขี้ตรงนี้อะ นี่มันคือจุดเดียวที่ผมไปได้นะงง ฮะ เดี๋ยวผมขยับอะไรไม่ได้ด้วย เอาละเสียงอะไรวะเร็วขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ยเชี่ย คุณยายไม่ต้องมาตามกู เพิ่งไปตามคนอื่นเถอะ อะไรอ่ะมีมาปิดเปิดไฟเล่นด้วย เดี๋ยวนะมึงต้อง เพื่อนมึงต้องหนีไม่ใช่เหรอแล้วมึงจะมานั่งขี้ในห้องน้ำทำไมเออ อะไรอ่ะขยับไม่ได้นะทุกท่านนะ เฮ้ยเชี่ยขยับไม่ได้อ่ะ อะไรอ่ะ ฝุ่นเหรอ โอ้โห ว่ามาเซอร์ไพรส์กูแน่ช็อตนี้ ขยับอะไรไม่ได้นะเนี่ย อะไรอ่ะ แกอย่ามาค้างอย่างนี้เยอะอุ้ยเชี่ยข้างบน เฮ้ยขยับได้ด้วยเฮ้ยเหี้ย เออโอ้ย ขอมองด้านบนต่อได้ไหมอะ จะเอ๋ ไม่ไม่อยู่ใช่ไหม อืมไม่จริง คุณไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไปยังโอ้ยยังอยู่อีก โอ้ยอ่ามองก็ได้อ่า อ่า อ่าเรียบร้อยนะ ไอ้หนุ่ม ในตึกอพาร์ตเมนต์เก่าๆเฮ้ย ตึกนี้มันอะไรกันแน่ Dead Fast โอเคครับผม อ่าครับโอเคครับผมก็เรียกว่าจบไปแล้วนะสำหรับเกม Dread Flat ตัว demo นั่นเองนะใครสนใจอยากลองเล่นนะก็สามารถลองเข้าไปกด ซื้อ demo ไม่ใช่ demo กดเล่น demo กันได้นะผมพิมพ์ตามนี้เลยนะฮะ Dread Flat เนี่ยตามนี้เลยนะ โก็เรียกว่าเกมนี้ก็ สไตล์เกมจีนนั่นเองมันจะเน้นไปที่อพาร์ตเมนต์หรืออะไรก็ตามที่มันแบบ มีความมืดหน่อยอย่างเงี้ยแคบๆหน่อยอย่างเงี้ยส่วนตัวบรรยากาศนะเกมทำได้ดีนะเออ ยิ่งเป็นคนตกใจง่ายอยู่แล้วด้วยแล้วคือเราไม่รู้ว่าอีป้าคนนั้นน่ะ เรียกว่าป้าหรือยายดี คือเขาเป็นผีหรือเป็นอะไรหรือเป็นฆาตกรในนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันหรือเป็นโรคจิตอันนี้ก็ยังไม่รู้ได้นะอันนี้เรียกว่าอาจจะต้องมาเจอกันอีกทีในตัวเกมเต็มนั่นเองนะฮะตอนนี้นะโอเคครับผมใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถเข้าไปโหลดใน สตรีม กันได้เลยไปก่อนละไป